ในประเทศไทยเรานะครับ ทางกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขก็ได้มีการ ใช้ตัว mathematical model เนาะในการที่จะทำนาย ถ้าเกิดเราปล่อยให้เกิดการระบาดไปเลย โดยที่เราไม่มีมาตรการอะไรมาเนี่ยหนึ่งคนเนี่ยแพร่ไปให้คนป่วยได้ สองจุดสอง คน ตัวเลขนี้เนี่ยในทางระบาดวิทยาเราเรียกว่า reproductive number หรือ อาร์ ศูนย์ นะครับ หลาย ๆ ท่านน่าจะพอได้ยินมาละ ถ้าเกิดเราปล่อยให้เกิดการระบาด ไปโดยที่มาตรการเราไม่ได้เข้มแข็ง เราปล่อยไปเลย หนึ่งคนแพร่ไปได้ สองจุดสอง คน ในในช่วงเวลา หนึ่ง ปีเนี่ยจะมีคนไทยป่วยอยู่ สิบหกจุดเจ็ด ล้านคน นั่นคือเกินศักยภาพของเรามาก ในบางสัปดาห์ผู้ป่วยอาจจะเพิ่มขึ้นแสนกว่าคน โรงพยาบาลจัดการไม่ไหวแน่ๆ เราไม่สามารถจะทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นเราเลยต้องมีการออกมาตรการ ถ้าเราทำได้กลางๆ เราลดจำนวน อาร์ ศูนย์ หนึ่ง คนจากเดิม สองจุดสอง แพร่ไปให้ได้ หนึ่งจุดแปด คน อันนี้เราสามารถที่จะ flat curve ลงมาได้ เราสามารถจะดึง peak มันลงมา แล้วเราจะชะลอการระบาดเพื่ออะไร เพื่อให้เราเตรียมความพร้อมในด้านสาธารณสุข เตรียมความพร้อมในการรับมือให้ดีขึ้น อันนี้ก็จะลดความเสียหายลงมาได้ ถ้าเกิดเป็นโมเดลนี้นะครับ ใน สอง ปีก็จะมีผู้ป่วย อยู่ประมาณ เก้าจุดเก้า ล้านคน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นในบางสัปดาห์ช่วง peak ๆก็ยังมีผู้ป่วยหลัก สี่ห้าหมื่น อยู่ อันนี้ก็ค่อนข้างมากนะครับ ถ้าเกิดว่าดีที่สุดเลย เราสามารถดำเนินมาตรการต่างๆ จนเราลดค่า อาร์ ศูนย์ หรือ reproductive number เนี่ยหนึ่งคนแพร่ไปให้แค่ หนึ่งจุดห้า คน อันเนี้ยการระบาดจะน้อย แล้วจะเกิดเฉพาะบางจุด แล้วหลังจากนั้นมันก็จะมีการระบาดเป็นฤดูกาลหรือเป็น seasonal คล้ายๆกับไข้หวัดใหญ่ ในเชียงใหม่ผมก็ได้ขอทางทีมส่วนกลางในการที่เอาจำนวนประชากรของเชียงใหม่ หนึ่งจุดแปด ล้านคนไปใส่ในโมเดล ที่เขามีการพยากรณ์ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าถ้าเราปล่อยไปเลยเนี่ยเชียงใหม่เราอาจจะเจอคนไข้สูงสุดเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเป็นแสนเหมือนกัน ถ้าเกิดทำดีหน่อย อาร์ ศูนย์ เท่ากับ หนึ่งจุดแปด พีคมันก็จะอยู่ประมาณสัก สองสาม หมื่นต่อวัน นี่คืออันนี้คือจุดสูงสุดนะครับ หรือถ้าเราทำให้ได้ อาร์ ศูนย์ แค่ หนึ่งจุดห้า อันนี้ จำนวนผู้ป่วยจะน้อยมาก แล้วก็ เราสามารถที่จะหาทรัพยากรมาจัดการตรงนี้ให้ได้ ผมให้ดูว่าแล้วไอ้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย flattening the curve อะไรเนี่ยจะทำยังไงนะครับ โดยหลักๆ แล้วที่ผมบอกจะแบ่งเป็น สอง กลุ่มใหญ่ๆ ก็คืออันที่ หนึ่ง เป็นมาตรการทางการแพทย์ อันที่ สอง เป็นมาตรการ ที่ภาคส่วนหรือประชาชนอื่นๆ จะเข้ามาช่วยกันทำได้ มาตรการทางการแพทย์เราทำอะไรบ้าง จากผู้ป่วยหนึ่งคนที่สามารถแพร่เชื้อไปให้คนได้เนี่ย เรารีบที่จะ ตรวจเขาให้เจอ ตรวจให้เจอเสร็จเรารีบตรวจยืนยันโดยการตรวจทางห้องปฏิบัติการ แล้วเราแยกเขาไม่ให้เขาไปแพร่คนอื่นต่อ ตอนนี้ เราตามทุกคน ใครที่เข้ามาถึงปุ๊บ มีอาการเข้าเกณฑ์ หรือที่ทุกท่านจะทราบว่าเราเรียกว่า พี ยู ไอ หรือ Patient Under Investigated เชียงใหม่เนี่ยเราตรวจไป สามถึงสี่ร้อย คนละตั้งแต่ช่วงมกราที่เราวางไปผลตรวจเป็นลบทั้งนั้นสามร้อยกว่าคนเนี่ยผลตรวจเป็นลบ ผู้ป่วยที่ป่วยได้รับการยืนยันเป็นอย่างอื่นเช่นไข้หวัดใหญ่หรือไข้หวัดสายพันธุ์อื่นๆเชื้อไวรัสอื่นๆอย่างเงี้ยนะครับที่เราเจอตามฤดูกาลอยู่แล้วอันนี้เป็นกลุ่มที่เราตรวจมาตลอดสิ่งที่เราจะเจอเราเจอแค่ยืนยันรายแรกของเราที่เอามาจากจีนใช่ไหมครับตอนนั้นเนี่ยเราก็รีบแยกเขารีบตรวจผู้สัมผัสทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นในชุมชนร่วมบ้านในสถานพยาบาลเราตรวจหมดเลยเคสนั้นเราก็ไม่เจอว่ามีคนอื่นติดเชื้อต่อเคสนั้นก็หายแล้วก็ กลับบ้านไป เคสที่สองที่เราเจอยืนยันที่ผมนำเรียนไปเมื่อกี้ว่า import เชื้อเข้ามาจากค่ายมวยที่เกิดการระบาด อันนั้นเนี่ยเราก็ตาม พอเราเจอคนนี้เรารีบแยกเรารีบตรวจพอตรวจเสร็จเราตามอันนี้ก็เป็นมาตรการที่สองที่เราทำคือเราตามทำ contact tracing หรือการตามผู้สัมผัสพอตามเสร็จเนี่ยถ้าใครเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงก็คืออยู่ใกล้ในระยะหนึ่งเมตรร่วมพาหนะเดียวกัน นานเป็นเวลาระยะหนึ่งนานเกิน ห้าถึงสิบห้า นาทีกลุ่มนี้มีโอกาสเสี่ยงที่จะติดเราก็จะไปเก็บตัวอย่างมาตรวจกลุ่มอื่นที่เป็นเสี่ยงต่ำ เราก็จะให้สังเกตอาการกลุ่มที่เราตรวจเนี่ยผู้ป่วยเสี่ยงทุกคนเนี่ยเราก็จะต้องให้เขาแยกสังเกตอาการเป็นเวลาสิบสี่วัน ตอนนี้เราก็เจอว่ามีผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยยืนยัน เริ่มสงสัยละเรากำลังตรวจผลยืนยันตอนนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราพยายามจะกักตรงนี้ เราพยายามจะกักตรงนี้ไม่ให้เขาไปแพร่ต่อคนอื่นๆในชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ย มาตรการตรงนี้ถ้าเกิดเราทำได้ดีพอเนี่ยเราตามได้ทุกคนทุกคนให้ความร่วมมือ มันก็จะจบอยู่ในระยะที่สอง แต่เราก็ต้องเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ที่มันมีโอกาสที่จะมันจะเลวร้ายลงเช่นบางคนไม่ให้ความร่วมมือในการกักบางคน ไม่มาตรวจหนีหายไป แล้วเราไม่สามารถจะติดตามได้หมดเช่นมีจำนวนผู้สัมผัสเยอะขึ้นมันเริ่มไปในวงกว้าง สิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วทำได้โดยที่ไม่ต้องใช้ทรัพยากรไม่ต้องใช้เครื่องมือไม่ต้องใช้อะไรเนี่ยจะเป็นมาตรการทางสังคมที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้แล้วเกิดผลกระทบในวงกว้างถ้าเกิดสามารถทำได้ดีประโยชน์ก็จะเกิดกับประชาชนส่วนใหญ่มาตรการนี้เราเรียกเป็นมาตรการ ทางสังคมทางสาธารณะเนี่ยเราเรียกเป็น social distancing social distancing มันก็จะเป็นเหมือนอย่างโมเดลที่ผมให้ทุกท่านดูเมื่อกี้ว่า ถ้าเกิดทุกคนร่วมกันทุกคนไม่ไปรวมกลุ่มกันทุกคน ออกไป สัมผัสหรือไปในที่ชุมชนเฉพาะที่ท่านจำเป็น ถ้าแบบนี้การเคลื่อนไหวเนี่ยผมไม่ได้หวังว่าเราจะต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แต่บ้านซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วต้องมีคนที่มีความจำเป็นที่จะต้องซื้อของจำเป็นที่จะต้องจับจ่ายจำเป็นที่ต้องทำธุรกิจ เฉพาะกรณีที่จำเป็นเราช่วยกันตรงนี้เนี่ย แล้วทุกคนช่วยกันอันนี้จะช่วยลด การระบาดหรือลดตัวเลข อาร์ ศูนย์ ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ลงมาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผมก็จะแตกย่อยออกมาเป็นตัวมาตรการที่เราใช้ในการที่จะวางเป็นแผน สำหรับจังหวัดเราซึ่งอันเนี้ยเราก็ได้มีการขับเคลื่อนตัวแผนตัวเนี้ยในคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานตรงเนี้ยมันก็จะมี มาตรการอยู่สองฝั่งที่ผมนำเรียนไปมาตรการในฝั่งทางการแพทย์ C เราก็จะแบ่งเป็น สาม C มาตรการในฝั่งอื่นๆก็จะเป็นอีก สาม C C ที่หนึ่งเป็นเรื่อง capture หรือเรื่องการตรวจจับนี้เราทำอย่างต่อเนื่องแต่มกราละ C ที่สองเรามีการจัดการเราพัฒนาเรื่อง lab ตอนนี้เนี่ย นอกจากศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ตรวจได้ <coughs> โรงพยาบาลนครพิงค์ก็ตรวจได้ โรงพยาบาลอื่นๆเราก็พยายามที่จะเพิ่มศักยภาพให้สามารถตรวจได้เยอะขึ้น C ที่สามการติดตามผู้สัมผัสสามมาตรการนี้เราทำอย่างต่อเนื่อง แต่ถ้าเกิดเกิดการระบาดในวงกว้างอีกสามมาตรการเนี่ยก็สำคัญมากเผลอๆจะสำคัญมากกว่า มาตรการทางการแพทย์ที่เราทำอยู่อีกเพราะว่ามันจะเกิด ประโยชน์ในวงกว้างกับประชาชนทุกคนถามว่ามาตรการนั้นคืออะไรบ้าง C ที่สี่ก็คือเรื่องการควบคุมการระบาดในชุมชนก็จะรวมไปจนถึงเรื่อง social distancing ที่ผมพูดไปเมื่อกี้แล้วก็เรื่องการบังคับใช้กฎหมายซึ่งตอนนี้หลายๆท่านก็ทราบว่าเรามีการ บังคับใช้กฎหมายตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อพศสองห้าห้าแปดเยอะขึ้นไม่ว่าจะเป็นการประกาศเขตติดโรคการประกาศให้โควิด สิบเก้า เป็นโรคติดต่ออันตรายตามพระราชบัญญัติเราสามารถที่จะดำเนินมาตรการตามมาตราสามสิบสี่โดยการแยกกักกักกันหรือคุมไว้สังเกตสำหรับใครที่สงสัยหรือมีเหตุอันควรให้สงสัยว่าจะ เป็นโควิด สิบเก้า นะครับก็มีการพูดคุยกันในหลายภาคส่วนทางตำรวจก็จะมาช่วยเราในการเรื่องบังคับใช้กฎหมายมากขึ้นนะครับโดยในส่วนสาธารณสุขก็จะมีเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อซึ่งเมื่อไม่กี่วันมานี้ก็ได้มีการประกาศเพิ่มขึ้นว่าเรามีเครือข่ายที่จะช่วยในการดูแลประชาชนในจุดนี้มากขึ้นจากเดิมเรามีท่านนายท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนายอำเภอ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอแล้วก็ผู้อำนวยการโรงพยาบาลก็จะมีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นฝั่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นฝั่งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่จะมาช่วยเรา เราก็จะมีบุคลากรที่จะมาช่วยในการบังคับใช้กฎหมายมากขึ้นเพราะฉะนั้นแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องอาศัยการขอความร่วมมือเพราะเราก็ไม่ได้อยากจะต้องมาบังคับใช้ต้องมามีบทลงโทษอะไรแต่ว่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะขอเพราะหลายๆประเทศเนี่ยเขาสำเร็จได้อย่างตัวอย่างสิงคโปร์กฎหมายค่อนข้างแรงใครไม่ทำตามโดนปรับค่อนข้างสูงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นน่ะเราก็จะต้องมีการเตรียมความพร้อมสำหรับ ผู้ที่อาจจะไม่ให้ความร่วมมือเราก็จะต้องมีมาตรการตรงนี้ในการรองรับแต่หลักๆเลยเนี่ย มาตรการทางสังคมรวมถึง C ที่ห้าในเรื่องการสื่อสารกับประชาชนอันเนี้ยเรายังให้เป็นมาตรการสำคัญเราก็อยากให้ช่องทางนี้เป็นช่องทางที่ประชาชนจะตระหนักแล้วก็จะทราบว่าตัวเองจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร ต้องทำ social distancing ยังไงถ้ามีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางจะต้องดูแลตัวเองยังไงปิดหน้ากากถ้าเกิดป่วย Keyword สำคัญก็คือเรื่องป่วย เมื่อไหร่คุณป่วยไม่ว่าจะคุณป่วยด้วยโควิด สิบเก้า หรือด้วยไข้หวัดใหญ่หรือด้วยไข้หวัดตามฤดูกาลต่างๆเนี่ยเพื่อเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยเราต้องให้คุณหยุดอยู่แล้วหลายๆท่านน่าจะเห็นว่าตอนนี้เรามีมาตรการในการวัดไข้ในแต่ละพื้นที่ถ้าใครมีไข้คุณควรจะต้องแยกตัวแยกตัวเอาให้สบายใจสำหรับช่วงนี้เลยแยกตัวไปเลยเจ็ดวัน จนตั้งแต่เริ่มป่วยจนคุณหายคุณกลับไปโอเคคุณไม่แพร่เชื้อ จะเห็นว่าถามว่าตอนนี้เนี่ยมาตรการพวกนี้เนี่ยที่เราพยายามสื่อสารเข้าไปเนี่ยประชาชนช่วยเหลือแล้วก็ประชาชนตอบรับไหมเนี่ยเราได้รับการตอบรับที่ดีส่วนหนึ่งเลยนะครับเราต้องบอกว่าพอประชาชนเราตระหนักมากขึ้นในเรื่องการดูแลตัวเองป่วยหยุด ป่วยแล้วหยุดไม่ไปทำงานไม่ออกไปไหน ป่วยแล้วปิดหน้ากาก หลีกเลี่ยงการออกไปในที่ชุมชนถ้าไม่จำเป็นโดยเฉพาะที่แออัดต้องเอาหัวชนหัวหรือใกล้กันในระยะหนึ่งเมตร ตอนนี้สถานการณ์ไข้หวัดใหญ่ของเราดีขึ้นด้วยซ้ำพอหลังจากที่ประชาชนมีความตระหนักมากขึ้นในช่วงเดือนกุมภาเนี่ยจำนวนผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่ของเชียงใหม่เราซึ่งตอนประมาณปลายเดือนธันวาหรือช่วงมกราเนี่ยสูง ลดลงไปลดลงอย่างต่อเนื่องลดลงไปจำนวนมากเลยเพราะฉะนั้นผมก็มองว่าถ้าเกิดเรายังทำตรงนี้แล้วเราประชาสัมพันธ์ให้ทุกภาคส่วนรวมถึงประชาชนทุกท่านเนี่ยเข้าใจแล้วก็ร่วมมือกันตรงเนี้ยถึงแม้ว่ามันจะเกิดการระบาดในวงกว้างของโควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า จริงๆเนี่ย การระบาดมันก็จะไม่ใหญ่ สุดท้ายก็เป็นเรื่องการประสานงานที่ตอนนี้เราก็มีการประสานงานหลายภาคส่วนมีทั้งภาคเอกชนที่มาเข้ามาช่วยเช่นมา คุยกับผมในเรื่องการอยากจะทำแอปพลิเคชันดีๆเพื่อชาวเชียงใหม่เพื่อให้ประชาชนได้ตระหนักอันเนี้ยเราก็พยายามที่จะพัฒนาร่วมกันไปอยู่ในอีก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ในอนาคตเนี่ย ก็อาจจะมีแอปพลิเคชันที่ช่วยให้ประชาชนทุกท่านเนี่ยรู้ว่าพื้นที่ที่ตัวเองเดินทางไปเนี่ยไปทับซ้อนกับพื้นที่ที่ผู้ป่วยยืนยัน เดินทางหรือเปล่าท่านก็จะสามารถเช็คตัวเองได้อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่เรากำลังพัฒนาเพื่อที่จะให้ประชาชนทุกท่านมีความตระหนักมากขึ้นแล้วก็เราจะได้ผ่านวิกฤตนี้ไป ด้วยกันนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างอย่าง แผนผังที่เราใช้ในการตอบโต้สถานการณ์ตรงนี้เราก็จะได้มีการสื่อสารกันในทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นระดับอำเภอระดับจังหวัดในการที่จะใช้ผังเราเรียกว่าเป็นผังบัญชาการในภาวะฉุกเฉินเพื่อให้เราได้มีการดำเนินมาตรการอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็จัดการทรัพยากรได้อย่างเหมาะสมที่สุดก็จะนำเสนอเห็นภาพคร่าวๆว่าตอนนี้ ทุกภาคส่วนเราเข้ามาร่วมมือกันเราเข้ามาช่วยกันในในการปฏิบัติงานหรือการตอบโต้สถานการณ์ในครั้งนี้ก็วันนี้ก็จะขออนุญาตใช้เวลาตรงนี้ในการสื่อสารให้ทุกท่านว่าเออมาตรการเราทำอยู่เป็นแบบนี้แล้วแต่ละท่านจะช่วยกันยังไงให้ชาวเชียงใหม่ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับขอบคุณครับ